ใครคิดเหมือนกันบ้างว่าการมาคาเฟ่คือการฮีลใจอย่างหนึ่ง ใครที่ชอบมาคาเฟ่ตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้มะเหมี่ยวมาที่ Horme Cafe นนทบุรีแถวไทรม้านะคะ เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์ homey มีทั้งโซน indoor และ outdoor และก็ pet friendly สุดๆ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เข้าไปดูข้างในกัน
ตัวตัง
ทานที่ร้านค่ะ เอาครัวซองด้วยใช่ไหม แต่ต้องกินข้าวก่อนนะ
เอากระตังเลย
เค้กด้วย
อืม
นี่
เอาปะ
เอา
นี่เราสปาเกตตี้ปะ
เรียกเอออะ
เอาก็ได้แต่พ่อต้องช่วยหนู
มีเล่นเอา bolognese หรือเอา white sauce เอาเป็นเอาครีม
โบโลเนส
เป็นครีม bolognese นะ เอา เฟตตูชินี่
เป็น
bolognese ค่ะ อันนี้เนี่ย
เฟตตูชินี่นะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ เอาอันผักโขมอบชีส
ได้ครับ
ข้าวจี่
เอาอันนี้ข้าวจี่หมูย่าง เอานี้ไหม
แล้วน้ำอ่ะ
แป๊บหนึ่ง grilled pork
เราไปน้ำ
chicken spinach เอานี้ เอ้ย เอานี้ เอานี้
ได้ครับผม
chicken spinach
ได้ครับ
เอาน้ำอะไร
เป็น black orange นะครับ
black orange หนึ่งลิเอาอะไร
ได้ครับ
อันนี้ไหม
ได้หมด
มันมีแบบ sparkling
sparkling เป็นชา
เป็นชา
ใช่
งั้นเอาอันนี้หนึ่ง
ได้ครับ
หวานน้อย
sparkling หวานน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ fresh strawberry smoothie
ได้เลยครับผม
ค่ะ โอเค
ทางลูกค้าจะมีเป็น fresh strawberry smoothie นะครับ
ค่ะ
คอนเซปต์ของร้านนะคะคือ Wood Cafe in Garden ในร้านจะตกแต่งเป็นสไตล์ไม้ค่ะ แล้วล้อมรอบไปด้วยสวนสีเขียวด้านนอก ที่นี่สามารถพาน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงของเรามานั่งบริเวณด้านนอกได้นะคะ เมนูเขาค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ากินจริงจังได้เลย เราก็ตามรีวิวมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปลองดูเมนูว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เวจะดุ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของเรานะคะ ก็เลยออกมาหา inspiration ในการทำงานที่คาเฟ่กันนิดนึง แล้วก็พาลูกมาทานอาหารอร่อยๆด้วยค่ะ บรรยากาศในร้านคือมีมุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ
วันนี้เดี๋ยวของก็เหลือเป็นตัวอาหารนะครับ
โอเค เก็บไว้
อู้ของหนูอลังการมากเลย
มันมืดนิดนึง
อู้ว้าว
ว่า เบบี้ของหนูนี่นะ
อู้ของหนูนะ
ใช่ไหมใช่
ขออนุญาต
นี่ของมิลินน่ากินแบบ
เออขอชิมด้วยได้ไหม ไม่ต้องเขย่าเดี๋ยวกินไปเลย
อร่อย
อันนี้ก็ดี
เนี่ย มันคือกาแฟหรือชา
เฮ้ยมันเป็นชา
เนี่ย ยูสุปกติ
อันนี้กาแฟ อืม ที่ร้านนี้ดีเนาะ
ใช่ก็ top review อยู่ตอนนี้
แต่ก็ตามราคา
เอาล่ะทุกคนร้านนี้คือเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยอย่างเครื่องดื่มเนี่ยได้ลองชิมแล้วคืออร่อยทุกอย่างใครที่หาคาเฟ่สวยๆชิลๆแล้วอาหารอร่อยแถวนนทบุรีนะคะปักหมุดมาที่หอมคาเฟ่ได้เลย โดยเฉพาะเมนูกาแฟคือหอมมากๆเลยค่ะเดี๋ยวมะเหมี่ยวจะแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนะคะ
เป็นไงบ้างอร่อยมาก
ไม่รู้ใครเป็นเหมือนเราไหมนะแต่เราชอบมานั่งคาเฟ่แบบนั่งโง่ๆที่คาเฟ่นี่มากเลยอะ คือบางทีไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลขอมีคาเฟ่สวยๆใกล้บ้านคือแค่นี้ complete แล้ว
น่ากินมาก ว้ายน่ากินมาก ใจเย็นๆ อันนี้ก็น่ากิน
ซิงเกิล อาหารที่อร่อยที่สุดคือซิงเกิล
เออก็อร่อยนะ เรียน มีชีสยืดด้วย อืม
อืม กินนะ
อืม เลยกิน
ไม่อยากกินสกุลใหญ่
ฮะ
ไม่อยากกินสกุลใหญ่
รู้สึกว่าอยากกินอะไรเขียวๆอ่ะ
เนี่ย
ชิมอันนี้ได้ไหม
เต็มเลย
มีที่ย่าง อันนี้คือข้าวจี่ คริสปี้มาก
ดูว่าเขาข้าวจี่หรือหมู
เหมือน ข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะ
อืม เอาซอสไหม
Can I try this one?
จะขอรีวิวรสชาติอาหารนะคะทุกคน คืออาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ กรอบฉ่ำถึงรสมากๆ แล้วตัวที่เป็นข้าวจี่สอดไส้หมูคือแบบ ข้างนอกมันจะแบบมีความ crispy มีความกรอบชุ่มซอสอยู่ข้างนอก แล้วข้างในเป็นเหมือนหมูย่างอะทุกคนเหมือนหมูปิ้งยามเช้า เป็นไอเดียในการกินหมูปิ้งแต่กินมาในรูปแบบของข้าวจี่ทอด คืออร่อยมาก สรุปโดยรวมคืออาหารอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ แล้วรับรองว่าเราจะกลับมาซ้ำแน่นอน เพราะยังมีอีกหลายเมนูเลยที่มันน่าทานแล้วเรายังไม่ได้ลองทาน คือมะเหมี่ยวขอยกให้เป็นร้านเด็ดย่านนนทบุรีเลยค่ะ ก็คือคาวหวานนี่คือครบครันมากๆ รสชาติดี เครื่องดื่มอร่อย แล้วเมนูวันนี้ที่ชอบที่สุดก็คือตัวแซนด์วิชเนี่ยนะคะ ที่กำลังทานเนี่ยคือแบบข้างนอกมันกรอบ แต่ข้างในมันยังฉ่ำแล้วชีสก็ยังยืดแบบ คือหอมอร่อยมากทุกคน
ร้อน
อืมใช่ แต่ไม่ชีสเลยนะ อร่อย